เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 10 มีนาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้เอาละยังไงด่วนเลยนะเมื่ออิชิอิเซอร์ไพรส์มิดฟิลด์พันดุทีมชาติไทยลุยศึกใหญ่ระดับทวีป โดยกันนี้มาสดาอิชิอิเซอร์ไพรส์และผมมิดฟิลด์พันดุเสริมแกร่งลุยศึกเอเชียซึ่งมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นใส่ชื่อของธิติพันธ์พ่วงจันทร์มิดฟิลด์พันดุสไตล์ box to box หนึ่งเดียวของประเทศไทยเข้าบอลชนิดที่ถึงลูกถึงคนวิ่งขึ้นสุดและลงสุดชนิดที่ไม่มีบอลนะฮะเขามาอยู่ในลิสต์รายชื่อ 50 คนเตรียมจะลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกที่จะพบกับทางด้านของฝั่งศรีลังกาในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมนี้โดยธิติพันธ์พ่วงจันทร์มีลุ้นติด 23 คนสุดท้ายลุยศึกใหญ่ระดับทวีปและนั่นจะเป็นอีกครั้งที่ธิติพันธ์พ่วงจันทร์คัมแบ็กเข้าสู่ทีมชาติไทยครั้งใหญ่ในครั้งนี้ซึ่งก็จะมีการประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้าต่อจากนี้ ทางนี้มาซาอิชิอิเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ โดยที่ทีมชาติไทยอยู่กรุ๊ปดีร่วมสายกับเติร์กเมนิสถานไต้หวันและก็ศรีลังกาและก็จะประเดิมเกมแรกในบ้านพบกับทีมชาติศรีลังกาวันที่ 15 มีนาคมนี้และจะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานทีมชาติไทยจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นซึ่งการแข่งขันในรอบนี้จะเอาแชมป์กลุ่มเพียงแค่หนึ่งเดียวไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทัพช้างศึกงานเข้านะฮะช็อตวินาทีสุภโชคโดนเข้าหนักถึงขั้นส่งสัญญาณขอเปลี่ยนตัวในครั้งนี้ทันทีเลยนะโดยการนี้ทัพช้างศึกงานเข้าซะแล้วช็อตวินาทีที่สุภโชคสารชาติโดนเข้าหนักนะฮะถึงขั้นส่งสัญญาณขอเปลี่ยนตัวทันทีเมื่อจังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ 82 เมื่อช่วงท้ายของการแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีก2ในฤดูกาล 2025 แมตช์เดย์ที่ 4 เมื่อทางด้านของคอนเซสโปโรนะฮะพบกับทางด้านของเจฟยูไนเต็ดชิบะหลังจากที่ทางด้านของสุภโชคสารชาติระเบิดร่างทองกดประตูแรกให้กับทางด้านของทีมสโมสรในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จในช่วงนาทีที่ 38 กระทั่งเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนาทีที่ 82 สุภโชคสารชาติโดนผู้เล่นของเจฟชิบะนะฮะเข้าปะทะอย่างหนักกระทั่งสุภโชคส่งสัญญาณไปยังทีมงานของไดกิอิวามาสะว่าเล่นต่อไม่ไหวแล้วขอเปลี่ยนตัวออกโดยทันทีแต่อย่างไรก็ตามต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของเจ้าเช็คกันอีกครั้งหากว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บนั้นหนักนะฮะจะส่งผลกระทบต่อทีมชาติไทยชุดลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกเดือนมีนาคมนี้ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ บีบหัวใจมากเลยนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าทางด้านสุภโชคจะมาพูดว่าอย่างไรกันบ้างเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ชัยวัฒน์รับเองนะว่ามีความกดดันแต่ก็พร้อมสู้เต็มที่เพื่อเป้าหมายของช้างศึก U17 ปี โดยงานนี้กองกลางทีมชาติไทย U17 ปีนะฮะเผยพยายามมุ่งมั่นและก็พัฒนาตนเองหวังที่จะช่วยทีมไปสู่เป้าหมายที่วางเอาไว้โดยชัยวัฒน์เงินมากองกลางทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเปิดเผยถึงการฝึกซ้อมณไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการวันที่ 9 มีนาคมเวลา 6 นาฬิกาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียโดยทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปียังคงฝึกซ้อมเน้นไปที่เรื่องของระบบการหายใจรวมไปถึงพละกำลังและก็คอนเซปต์การเล่นต่างๆส่วนด้านชัยวัฒน์เงินมากองกลางทีมชาติไทย U17 ปีได้เปิดเผยบอกว่าตัวผมเองนั้นก็พร้อมเหมือนกันกับทีมครับต้องปรับความเข้าใจกันอีกครั้งเชื่อว่าจะทำได้ดีสำหรับทางด้านของหน้ากากก็น่าจะช่วยเหลือเรื่องของระบบหายใจเพราะว่าอากาศที่นู่นคงจะเหมือนที่ไทยต้องพยายามจะปรับตัวตั้งแต่ที่นี่เพื่อจะไปให้ถึงและก็พร้อมเลยก็ว่าได้โดยการสวมหน้ากากก็แตกต่างจากปกติมากครับเพราะที่ผ่านมาก็ซ้อมแบบปกตินะพอมีหน้ากากเนี่ยการหายใจก็ทำได้ยากก็ต้องทำให้ได้ดีกว่านี้ส่วนตัวก็กดดันครับแต่ก็จะพยายามมุ่งมั่นพัฒนาตนเองและก็พยายามจะผลักดันเพื่อนร่วมทีมให้ขึ้นมาช่วยกันทุกๆคนในครั้งนี้ การเก็บตัวที่ผ่านมาก็รู้สึกดีและก็พยายามที่จะปรับเข้าหากันตลอดตั้งแต่วันแรกนะฮะจนถึงวันนี้ความเข้าใจก็ประมาณ 60-70% ก็จะพยายามทำให้พร้อมเต็มที่ก่อนทัวร์นาเมนต์โดยเป้าหมายแรกของเราก็คือการอยากจะไปบอลโลกและจะทำให้เต็มที่ทุกคนก็อยากจะไปบอลโลกเช่นกันเราก็มีเป้าหมายเดียวกันจะพยายามช่วยทีมไปถึงจุดนั้นในครั้งนี้ให้จงได้สำหรับทีมชาติไทย U17 ปีเองนั้นจะทำการนะฮะไปเก็บตัวจนถึงวันที่ 14 มีนาคมก่อนจะคัดเลือกนักกีฬาจาก 30 คนให้เหลือเพียงแค่ 25 คนและก็เดินทางนะฮะไปเก็บตัวกันต่อที่ทางด้านของ Aspire Academy กาตาร์เพื่อที่จะ เตรียมความพร้อมก่อนจะลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียกันต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะโดยโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีในการชิงแชมป์เอเชียที่ซาอุดิอาระเบียและวันที่ 3 ถึงวันที่ 20 เมษายนปีต่อไปนี้อุซเบกิสถานพบกับไทยในวันที่ 3 เมษายนเวลา 22 นาฬิกาที่โอคาดะนะฮะสปอร์ตคลับสเตเดียมถ่ายทอดสดนะฮะ Facebook YouTube ช้างศึก ไทยพบกับซาอุดิอาระเบียวันที่ 7 เมษายนเวลา เที่ยงคืน 15 นาทีคืนวันที่ 6 ที่คิงฟาฮัดสปอร์ตสเตเดียมถ่ายทอดสดช่อง Facebook YouTube ช้างศึกและก็ไทยพบจีนนะฮะในวันที่ 10 เมษายนเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีคืนวันที่ 6 นะฮะที่คิงฟาฮัดสเตเดียมไทยถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ช้างศึกโดยไทยพบกับจีนในวันที่ 10 เมษายนเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีคืนวันที่ 9 ณโอคาดะสปอร์ตคลับสปอร์ตสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ช้างศึกโดยการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้จะคัดเอานะฮะ8ชาติเป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกที่กาตาร์หลังว่างวันที่ 5 ถึง 27 พฤศจิกายนในครั้งนี้เพิ่มเติมกันต่อไปนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงภูทะเนศเผยพร้อม 100% หวังช่วยช้างศึก U17 ปีลุยศึกเอเชียนะโดยกองหน้าทีมชาติไทย U17 ปีเองนั้นเผยยังบอกว่าต้องพัฒนาเพิ่มเติมอีกหลังจากที่ได้ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อเตรียมตัวจะลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 ในครั้งนี้โดยภูทะเนศสมจิตนะฮะกองหน้าทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเผยหลังฝึกซ้อมณไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ 3-20 เมษายนโดยก่อนการฝึกซ้อมภูทะเนศสมจิตได้เปิดเผยสิ่งที่ต้องเร่งพัฒนาเพื่อจะมีชื่อติด 23 คนสุดท้ายไปลุยศึกที่ซาอุดิอาระเบียบอกว่าก่อนอื่นเลยครับต้องสิ่งที่ผมยังต้องพัฒนาเนี่ยคือการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมเพราะว่ายังไม่เคยลงเรือแข่งขันกับเพื่อนๆในรายการระดับเอเชียและก็เรื่องของการยิงประตูที่ต้องพัฒนาครับส่วนเรื่องของสภาพร่างกายตอนนี้พร้อม 100% ปรับตัวเข้ากับทีมได้เช่นกันครับความยากในเวทีระดับเอเชียมีหลายสิ่งที่ต้องโฟกัสทั้งเรื่องความฟิตสปีดบอลสรีระร่างกายและก็ความตื่นเต้นของผมเองเพราะว่ายังไม่เคยนะฮะได้ลงแข่งขันกับเพื่อนๆเลยครับ โดยวันเกิดในปีนี้อยากจะให้ทุกคนในครอบครัวแข็งแรงครับและก็อยากที่จะมีชื่อติดทีมไปลุยซาอุดิอาระเบียกับเพื่อนๆครับฝากถึงแฟนบอลทัพช้างศึกมาส่งแรงใจแรงเชียร์และก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันเยอะๆนะครับภูทะเนศคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับทีมชาติไทย U7 ปีจะทำการเก็บตัวไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมโดยจะมีการอุ่นเครื่องแบบเปิดนะแบบปิดอีก 2 นัดก่อนจะคัดเลือกนักกีฬาจาก 30 คนให้เหลือ 25 คนและก็เดินทางไปต่อกันที่ Aspire Academy ประเทศกาตาร์เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายที่จะเจอกันโดยโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีในรายการชิงแชมป์เอเชียที่ซาอุดิอาระเบียจะมีดังต่อไปนี้อุซเบย์พบไทยวันที่ 3 เมษายนเวลา 22 นาฬิกาไทยพบซาอุดิอาระเบียวันที่ 7 เมษายนเวลาเที่ยงคืนไทยพบจีน 10 เมษายนเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีโดยการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้จะคัดเอา 8 ชาติเป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกที่กาตาร์ระหว่างวันที่ 5-27 พฤศจิกายนในครั้งนี้กันต่อไปนะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 10 มีนาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ